สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ หรือคนติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะพาไปตรวจสอบสิทธิ์เราชนะนะครับว่า คุณได้หรือไม่ได้นะครับ ตรวจสอบง่ายๆครับ เราเข้าไปที่ Google เลยครับ ไปที่ Google นะครับ แล้วก็ไป พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เช็คสิทธิ์นะครับ เข้าไปเลย ผมก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ครับ เราก็เข้าไปที่ รูปหัวใจนะครับ มันจะเป็นเราชนะ ดอท คอม นะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ เราชนะ ดอท คอม เน็ตผมจะช้านิดนึงนะครับ รอแป๊บนะครับ นี่นะครับ มาแล้วครับ นี่ ขึ้นโครงการเราชนะนะครับ สนับสนุนเงินช่วยเหลือค่าครองชีพ เจ็ดพัน บาทนะครับ มันก็จะมีนี่นะครับ ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ สอง ประชาชนลงทะเบียนใหม่นะครับ เนี่ย ถึงวันที่น่าจะ สิบสอง กุมภานะครับ หมดเขต ถ้าใครที่ยังไม่ลงก็ ลงตัวสีแดงเลยนะครับ ถ้าใครที่ มีข้อมูลมีแอปเป๋าตังแล้วก็ เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยนะครับ เรากดเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ครับ ครับ นี่นะครับเราจะขึ้นมารูปนี้ ตรวจสอบสถานะนะครับ เราก็กรอก หมายเลขบัตร ไปเลยนะครับ หมายเลขบัตรประชาชนของเรา เอ่อ เดี๋ยวผมจะสมมุตินะครับ สมมุติ หมายเลขบัตร ครับ นี่นะครับของผมเออเรากรอกชื่อนะครับ เรากรอกชื่อไปเลย ชื่อก็ขอขอชื่ออะไรก็ชื่อของตัวเองนะครับ ชื่อของคุณไม่ต้องมีคำนำหน้านะครับ ไม่ต้องมีคำนายนางสาวนสนะครับ ไม่ต้องมีเราก็พิมพ์ชื่อไปเลย พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ สมมตินี่ชื่อผมแล้วก็นามสกุลนะครับ พิมพ์ไปเลย ปึ๊บเนี่ยแล้วก็วันเดือนปีเกิดเราก็พิมพ์ไปนะครับ เกิดวันที่เท่าไหร่พศอะไรนะครับ ปีพศ โอ้ปึ๊บ ใช่นะครับ ปีพศ ก็ไป เดือน เดือนอะไรก็ว่าไปนะครับปึ๊บเนี่ยแล้วก็วันที่นะครับ ปึ๊บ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  ปั๊บเอากด ตรวจสอบ ตรวจสอบสถานะ ได้เลยนะครับ กดเข้าตรวจสอบเลยนะครับ
ปั๊บ นี่นะครับมันก็จะขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับสิทธิ์นะครับ ท่านได้รับสิทธิ์ เราชนะนะครับเนี่ยนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ ถึง วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะครับ งวดแรกจะเข้าในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ สองพัน บาท ของวันพฤหัสนะครับ แล้วก็พฤหัส อาทิตย์ต่อไปก็ หนึ่งพัน จน ครบโครงการนะครับ เจ็ดพัน นะครับ ก็สะสมไว้ใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เช็คง่ายๆครับ เข้าไปเช็คดูนะครับ อย่าลืมกดติดตาม ช่อง YouTube ธวัชชัย อีสานพัดถิ่นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ นะครับ และจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ท่านได้รับชมนะครับ